สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
เอกชนแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็คลี่คลายยากอะค่ะ ก็น่าอยากให้เกิดก่อนการเลือกตั้งมากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเลือกตั้งระบบมันก็จะเป็นระบบเดิมเหมือนเดิม ถ้ายังไม่มีการใครเข้ามาทำหน้าใหม่ๆ ยุคใหม่ ๆ เข้ามา น่าจะครึ่งๆนะคะ ถ้ามองแล้วน่าจะครึ่งๆ เพราะว่าถ้าบริษัทเอกชนหรือนักวิชาการต่างๆเนี่ยเขาก็ยังต้องอิงพรรคการเมือง ถ้ายังเป็นคนของพรรคการเมืองอยู่ ก็มันก็อยู่เหมือนเดิม ก็อยากให้มีนักการเมืองหน้าใหม่ๆวิธีการคิดใหม่ๆ มาแก้ปัญหาตรงนี้มากกว่าที่จะต้องมานั่งอิงนักการเมืองเก่าๆ ความคิดเก่าๆ ระบบเก่าๆ มากกว่า
ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้นะคะเพราะว่าน่าจะรับความคิดเห็นของคนอื่นแล้วก็เอาไป ปรับปรุงอะไรเงี้ยต้องเกิดก่อนคิดว่าถ้าหากว่าเกิดก่อนเนี่ยก็คือน่าจะได้รับ เสียงจากประชาชนเสียงส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็คือหมายถึงว่าได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนว่าตัวเนี้ยคือเหมาะสมไหมที่จะมีการทำการเลือกตั้ง ก็มีส่วนนะแต่ถามว่าถ้าหากไปแก้ไขปัญหาทั้งหมดอะ อาจจะไม่ใช่อะก็คือมีเสียง feedback กลับไปแต่ feedback ตอบกลับมากลับหาประชาชนเนี่ยเราก็ต้องดูมองรัฐบาลแล้วก็มองแนวโน้มของกลุ่มชุมนุม
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เห็นน่า จะเกิดขึ้นก่อนนะครับมันต้องตกลงกันก่อนนะฮะก่อนที่จะนี่ไม่งั้นก็เลือกตั้งไปแล้วมันก็ผมว่ามันมาตกลงกันทีหลังไม่ได้ฮะ
ก็อย่างน้อยว่ามันเปิดเศรษฐกิจพวก AEC อย่างนี้ใช่ไหมคะลงทุนต่างประเทศเข้ามาแล้วก็มีหนทางมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็น่าจะช่วยได้ในส่วนหนึ่งว่าน่าทิศทางมันน่าจะดูได้ดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้ามาตอนก่อนเลือกตั้งแล้วมันคงแบบ ปรับเปลี่ยนหรืออะไรทำอะไรได้ยากถ้าหลังจากเลือกตั้งมาแล้วมันก็คงจะมีทิศทางในการไปของมันได้ดีกว่าตัดสินใจอะไรได้ง่ายกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2556 ครับเราอยู่กับประเด็นที่ต้องบอกว่าหลายต่อหลายคนนั้นคงจะต้องหันมาให้ความสนใจนะครับก็คือเรื่องที่เรากำลังจะเดินหน้าสู่โหมดการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีความเห็นทั้งจากฝ่ายการเมืองจากนักวิชาการแล้วก็ภาคส่วนต่างๆก็มีความรู้สึกว่าถ้าเดินหน้าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับไม่มีการเปิดเวทีคู่ขนานกันไปหรือไม่ดีเลย์การเลือกตั้งออกไปนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าปฏิรูปหา สิ่งที่จะเป็นหลักประกันนะครับว่าเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยปัญหาความขัดแย้งต่างๆมันจะไม่กลับคืนมาอีกนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของโมเดลซึ่งความจริงกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยืนยันในโมเดลนี้มาโดยตลอดนะครับว่าน่าจะมีการ เลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อนนะครับมีการจัดตั้งสภาประชาชนเพื่อที่จะมาปฏิรูปการเมืองกันก่อนหาข้อตกลงหาแนวทางหากติกาที่จะเป็นหลักประกันว่าเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยการเมืองบ้านเราเดินหน้าไปได้ไม่กลับคืนสู่สภาพปกติก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เราหยิบยกมาเป็นประเด็นถามท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับหยิบโมเดลของคุณสุเทพเทือกสุบรรณกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเห็นด้วยหรือไม่กับการเปิดเวทีหาทางออกชาติก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเห็นด้วยหรือไม่นะครับถ้าเห็นด้วยกับโมเดลนี้ก็กดหมายเลขหนึ่งแต่ขณะเดียวกันในซีกของรัฐบาลก็บอกว่าจะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยอาจารย์ธงทองจันทรังสุเป็นคนดำเนินการนะครับก็จะทำคู่ขนานไปกับการเลือกตั้งเลือกตั้งวันที่2ยังอยู่ แต่ว่าก็ทำควบคู่กันไปแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เดินหน้าต่อสำหรับเรื่องแนวทางที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นโมเดลในซีกของรัฐบาลซึ่งจะเปิดเวทีเนี่ยครับวันที่15 ธันวาคมเนี่ยเป็นวันแรกนะครับ ก็เลยถามท่านผู้ชมว่าจะเลือกโมเดลไหนนะครับถ้าโมเดลของนายกของรัฐบาลก็กดหมายเลข2นะครับถ้าเป็นโมเดลของคุณสุเทพที่บอกว่าการเลือกตั้งต้อง delay ออกไปก่อนนะครับยังไงยังไงก็มาหาเวทีในการปฏิรูปการเมืองก่อนแล้วค่อยไปสู่เวทีการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเห็นอย่างไรนะครับอ้าวในระหว่างที่รอในส่วนของภาคธุรกิจนะครับเราเปิดสายกับท่านผู้ชมก่อนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่นะครับกับโมเดลของคุณสุเทพเทือกสุบรรณกับกลุ่มผู้ชุมนุมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือว่า เลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อนนะครับเปิดเวทีระดมความคิดเห็นนะครับปฏิรูปการเมืองก่อนนะครับแล้วก็ไปสู่โหมดของการเลือกตั้งก็กดหนึ่งแต่ถ้าท่านคิดว่าโมเดลที่ทางรัฐบาลทำเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้วเพราะมีพระราชกฤษฎีกาแล้วยังไงก็ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งอยู่แล้วนายกจะเปิดเวทีคู่ขนานกันไปก็สามารถทำได้นะครับก็กดหมายเลข2นะครับไปเริ่มต้นที่คุณประเดชครับคุณประเดชครับสวัสดีครับ คุณประเดชครับสวัสดีครับ คุณประเดชครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์
ครับสวัสดีครับอ่ะ
ฮัลโหล
เห็นด้วยกับโมเดลไหนโมเดลของคุณสุเทพหรือโมเดลของรัฐบาล
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์
ครับ ครับเดี๋ยวยังไงทีมงานเตรียมโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าผมตะโกนไม่ได้แล้วนะฮะ
ฮะ
ตะโกนไปก็ไม่ได้ยินนะครับคุณประเดชครับ
ครับครับผมว่า ฮัลโหลผมว่าทำ
ครับครับได้ยินครับได้ยิน
ฮะ ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลย
ได้ยินครับผมได้ยินคุณประเดชฮะผมได้ยินคุณประเดชครับเชิญเลยเชิญเลย
ผมว่าเอาน่ะดีแล้วทำก่อนน่ะดีแล้ว
เอาอันไหนล่ะดีกว่ากันอ่ะ
ครับ ต้องทำก่อน
อ่า
แต่อย่าให้มันมากมายทำแค่ว่าทำกฎกติกาการเลือกตั้ง
อืม
ไม่ต้องไปเอายาวเฟ้ยเอานิดเดียว
อ่า
อันนั้นไปให้มันเป็นนโยบายของพรรคไหนก็แล้วแต่ใครจะเอามาทำก็เอามาทำอย่างอื่นน่ะ
ครับ
เอาแค่กฎกติกาการเลือกตั้งอ่ะ
อืม จะให้แก้ก่อนหรือว่าเลือกตั้งก่อนคุณประเดช
เอาออกมาให้มันเข้มข้น ไอ้เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง
ครับคุณประเดชฮะจะให้แก้ก่อนเลือกตั้งหรือว่าเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยแก้กติกาที่ว่าเนี่ย
ครับแก้ก่อนครับแก้ก่อนทำก่อนผมว่าทำก่อนดีถ้ามีช่องทางทำได้ทำก่อน
ทำก่อน
มันจะไม่ได้มีปัญหา
ทำก่อนแล้วค่อยไปเลือกตั้ง
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเลือกตั้งมาแล้วไม่รู้ใครจะไปทำไม่รู้จะไปเชื่อใครได้
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วในการที่จะ
แต่ว่าทางคุณสุเทพก็ไม่ต้องเอา หลายเรื่องเข้ามาจะมาทำทีเดียวผมว่ามันก็ไม่เหมาะ
ทำทุกอย่างให้มันชัดเจนก่อนแล้วค่อยไปสู่หมวดของการเลือกตั้ง
ฮัลโหล
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะครับคุณประเดชครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับอ่ะก็อย่างที่รับรู้รับทราบนะครับทีมงานเตรียมโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าผมตะโกนไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะว่าตะโกนยังไงก็ไม่ได้ยินนะครับคุณจินจังสองครับสวัสดีครับคุณจินจังสองครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ชอบโมเดลของทางคุณสุเทพหรือว่าโมเดลของนายกรัฐมนตรีของรัฐบาล
อ๋อ มันยังไงคงไม่มีใครยอมใครแล้วมั้งครับผมว่านะ ตอนนี้
คือไม่มีใครยอมใครหรอกแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วการเลือกตั้งเนี่ยพอมีพระราชกฤษฎีกาออกมาแล้วเนี่ย
มัน ครับ
มันก็ต้องเดินหน้าสู่โหมดเลือกตั้งอยู่แล้วล่ะนะขณะนี้นะเว้นแต่ว่าจะมีอะไรที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
โอ้ ครับ ผมว่า ฝั่งนี้คงไม่ยอมเลือกตั้งแหละผมว่านะ
ฮะ
ฝั่งคุณสุเทพคงไม่ยอมเลือกตั้งแน่นอน
ผมไม่ยอมเลือกตั้งไม่ยอมได้ยังไงล่ะมีพระราชกฤษฎีกามาแล้วนะพระราชกฤษฎีกายุบสภาให้มีการเลือกตั้ง2 กุมภาเนี่ยนายกรัฐมนตรีกับประธานกกตเนี่ยรักษาการตามกฤษฎีกานี้อ้าว
ครับ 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 ครับมันผมว่าเพราะว่าเป้าหมายเขาต้องให้จบครับ
นายกเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการด้วยนะ
ถ้าให้เลือกตั้งมันก็ไม่จบ
ครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะมาปฏิรูปการเมืองก่อนแล้วค่อย
ผมว่านะ
ไปเลือกตั้ง
ครับ ผมว่าอย่างนั้นแน่นอนครับแต่ว่าทีนี้มันทางฝั่งรัฐบาลก็ต้องไม่ยอมครับ
อย่าง ครับแล้วมันจะทำได้เหรอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังเดินหน้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วนะคุณจินจังสอง
ผมว่านะ โอ้มันก็ลำบากก็ดูเหมือนว่าคุณสุเทพจะอ่อนไปวันนี้ก็ มันก็ ไม่ยุบครับผมว่าไม่หมายถึงว่าฝั่งคุณสุเทพก็ไม่ยุบ ก็ไม่ยุ่ยครับ
อืม
<laughs> รู้สึกแข็งขึ้นมาอีกแล้ววันนี้
ครับ
ผมว่านะมันยังไงผมว่าเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
เกิดคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมา
อืม
ผมว่านะ
ครับ
กลุ่มที่คุณสุเทพปลุกขึ้นมาแบบว่ามัน
เกิดกลุ่มไหนขึ้นมาคุณจินจังสองกลุ่มไหนที่บอกว่าเกิดขึ้นมาตอนนี้
ชนชั้นกลางต่างๆที่เขา ออกมามากเนี่ย
ครับ
ซึ่งคุณสุเทพก็คงทิ้งพวกนี้ไปไม่ได้นะครับผมว่านะ
อืมอืม
คงออกไม่ได้ทีนี้มันยังไงแล้วนะ แต่ผมว่านะไอ้ อย่างกรณีว่า คุณไปจัดสังเกตไหมครับว่าไอ้ กรณี350,000 ล้านของโครงการน้ำนี่ครับ
ครับ ครับ
มันมี K-Water เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ผมว่านะแล้วทีนี้ถ้าโครงการ2 ล้านล้านเนี่ย เขาก็คงกลัวจะมีบริษัทอะไรเกิดขึ้นมาอีกมารองรับ
อืม
เพราะจริงๆ K-Water เนี่ย ถึงเวลาก็ต้องมาแจกงานให้บริษัทไทยทำเหมือนเดิมกินหัวคิว
ครับ
ผมว่ามันเรื่องนี้หรือเปล่าที่ว่า
อืม
มันเป็นผลประโยชน์ส่วนหนึ่งที่ว่ามันคนก็ไม่ยอมใคร
ก็ไม่รู้ไอ้เรื่องแผนบริหารการจัดการน้ำเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าความจริงมันเหลือ เวทีแสดงความคิดเห็นของประชาชนเวทีสุดท้ายคือกรุงเทพเวทีเดียวต่างจังหวัดทำมาหมดแล้ว
ครับก็สังเกตดูแต่ละเวทีก็จับแทบไม่ได้ทั้งนั้นเลย
อืมอืม
วุ่นวายหมดทุกเวที
ครับแต่ว่าคงตัดสินใจในช่วงนี้ไม่ได้คงต้องรอรัฐบาลใหม่คือสรุปแล้วก็ต้องส่งให้รัฐบาลใหม่ตัดสินใจอยู่แล้วล่ะ
ผมว่าตอนนี้มัน สถานการณ์ตอนนี้คือเขาคงไม่ยอมให้คุณทักษิณเนี่ยมาจัดการประเทศไทยได้คนเดียวอีกแล้วผมว่านะครับมันมาเดินถึงตรงนี้แล้วผมว่านะ
ครับ อ่า ครับ ครับครับ อืม
คนก็ออกมาอย่างทีนี้ถ้า
เอาละขอบพระคุณนะครับคุณจีจังสองนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมนะครับโทรเข้ามาเบอร์มือถือนะครับที่ปรากฏบนจอนะฮะสายตรงไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ยินฮะสื่อสารกับผมไม่ได้ยินนะครับ
ครับผมครับ
ไปที่6432ครับ6432ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
6432 ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ประจักษ์ใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับใครครับ
ครับ
ใครครับ
ฮัลโหลครับชาวนาอุดรครับ
ครับ อ๋อเป็นยังไงมั่ง เรื่องโมเดลนี่เห็นด้วยกับโมเดลใครโมเดลของซีกของกลุ่มผู้ชุมนุมของคุณสุเทพหรือว่าโมเดลของรัฐบาล
คือมันอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงครับ
คือตั้งแต่ก่อนเนี่ยชาวนาเนี่ยเขาไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรเยอะแยะนะครับ
อืม
ตั้งแต่มีการชุมนุมกันขึ้นมาเนี่ย นะครับ
ครับ
ทางชาวนาเนี่ยเขาก็ว่ามาเรียกร้องอะไรทางชาวไร่ชาวนานะครับ
อืม
คืออยาก ให้เลือกตั้งแล้วก็ค่อยไปว่ากัน
อ๋อ
นะครับ
ครับอันนี้เป็นความเห็นของประชาชนหรือว่าเป็นความเห็นของเราคนเดียว
คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ฮะความเห็นของประชาชนชาวบ้านตาดำๆนี่แหละครับ
ความเห็นของประชาชน ครับ
นะฮะ ความเห็นของชาวบ้านทั่วๆไปนี่
อืม แล้วไม่กลัวว่าไปเลือกตั้งเสร็จกลับมา มันก็จะมีการออกมาชุมนุมประท้วงกดดันขับไล่รัฐบาลเหมือนเดิมนะฮะ
ก็นี่แหละครับไม่ว่าเสื้อแดงไม่ว่าม็อบที่ไหน
เออนั่นน่ะสิ
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ทางชาวนาเนี่ยจริงๆแล้วผู้ที่ทำไร่ทำนาเนี่ยเหมือนอย่างผมเนี่ย
อืม
ผมก็แค่อายุแค่30-40เนี่ย
ครับ
คือเบื่อตรงเนี้ย
อืม
เบื่อจริงๆ
มันได้รับผลกระทบแค่ไหนฮะไอ้เรื่องการชุมนุมประท้วงว่ากันไปว่ากันมาเนี่ยในมุมของชาวบ้านจริงๆเนี่ย
คือ บางทีนะบางคนเนี่ยคือเขาไม่รู้ภาษีภาษาเนี่ยเขาเข้าไปในกรุงเทพเนี่ยไปเจอม็อบชุมนุมอีกแล้ว
อ่า ครับ
ไม่รู้ชุมนุมอะไร
อืมเอาแล้วมาทำไมมีคนชวนมาหรือตั้งใจจะมาเองฮะ
แต่ ไม่ครับ บางทีนะก็เขาไปธุระเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่ามาอยู่ที่กรุงเทพจะไปไหนมาไหนก็เจอกลุ่มผู้ชุมนุมมันก็เลยไม่สะดวก
ใช่ครับ เออ ครับ ใช่
อ๋อ
บางทีก็เหมือนอาทิตย์ก่อนเนี่ยที่
อ๋อ ครับ
ยึดศูนย์ราชการใช่ไหมครับ
อืม
ทางแถวบ้านผมเขาก็มีญาติที่ว่าเป็นพวกต่างชาติอะไรใช่ไหมแต่งงานเขาจะไปตม อายึดอีกแหละ
ครับ
เข้าไม่ได้เขาก็ต้องกลับออกมา
อ๋อ
กลับออกมาก็ต้องมาเสียค่า อะไรอะตมใหม่คือปรับวันละ500อ่ะคิดดู
อืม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 
เนี่ยจริงๆแล้วที่จะชุมนุมจะอะไรเนี่ยไม่ว่ากันหรอกแต่ว่าคือบางทีการรับส่งข่าวสารเนี่ยบางทีคนนั้นชอบทางนี้ก็เชียร์บางคนชอบทางนี้ก็เชียร์
ครับ อืมอืมอืม
แต่จริงๆแล้วพวกผมนี่นะคือชาวบ้านจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาไม่เชียร์ใครหรอก
อ่า
จริงๆแล้วเขาไม่เชียร์หรอก
ไม่เชียร์แล้วอยู่กันยังไงนะไม่เชียร์แล้วต้องการอะไรฮะ
ก็คือดูว่าชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาเช้ามาก็ไปไร่ไปนา
อืม
นะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว17 18จังหวัดเนี่ยหลายๆที่ที่คนทำไร่ทำนาลองถามเขาดูสิว่า
อืม
มันเป็นยังไงมั่ง
อ่าดีฮะ
นะครับ ไม่ใช่ไปถามแต่พวกนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืมดีฮะดีครับดีครับเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ไปถามนักวิชาการออกมาแล้วก็มาบอกว่าทางนี้อ่ะดีทางนู้นดีผมถามว่าคุณดีตรงไหน
อ่าอ่าอ้าวนี่ก็
ไม่ใช่ว่าถามเฉพาะคุณสุเทพนะครับไม่ใช่ว่าถามเฉพาะเสื้อแดงผมถามทั้งสองอะไรว่าคุณดีตรงไหนอ่ะ
นี่ ครับ อ่าอ่า
เอามาชี้แจงกับชาวบ้านดูสิ
ครับเอาละเอาละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะพอดีมีสายรอนะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะอ่ะก็เป็นความเห็นเข้าใจว่าน่าจะมาจากภาคส่วนประชาชนโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏบนหน้าจอของท่านผู้ชมในขณะนี้นะครับก็ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์
ครับผมครับผม ครับ
นานๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมือถือเนี่ยผมตะโกนแล้วท่านผู้ชมก็ไม่ได้ยินนะครับผมก็ตะโกนอยู่เนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งเป็น SMS มาได้นะครับหรือส่งเป็นนะครับผ่านทางโทรศัพท์มือถือเข้ามาก็ได้ครับ